แซมสั้นนี่เป็นพี่ แต่นี้รู้สึกว่าน้องนี่จะโตกว่าพี่แล้ว สูงกว่า
พี่หนักงาครับเลยไม่ค่อยโต
อ๋อพี่หนักงาครับ
แล้วก็หนักทุกทีเลยวะ หนักทุกทีเขาจะก้มๆหน่อย
ว่าสั้นหนักงานนะคะ เลย สิริมงคลสูงกว่านิดนึงแล้วนะคะ
รู้ว่าคนงานยังไม่ใหญ่เท่าเซลสั้นเลยก็ค่อยไม่ค่อยจะหนักนะครับ โอ้ยเนี่ยฮะ
พ่อใหญ่ก็ เก่งอย่างเดียวเลยนะคะพ่อใหญ่
ท่านครับ ลงคนเครื่องกันทั้งช้างทั้งคนครับนี่ควันเรนครับดูครับ
ตั้งเบอร์ที่กับแม่แล้วแน่
รามกับแดงครับตัดกันเลย
โอ้
ครับไม่นอนหล่อครับทางทุกคนเลยครับ ทางนู้นควันเล็กครับไปสั้นๆของเขาครับ
รูปเลยนะครับรูปเลยครับ
ก็ดูไม่ทั่วถึงนะครับ
อันนี้เติมน้ำมันเขาเทให้ครับ
เดินมาตรงไหนครับ
ฮะ
ดีครับ
ตามองกันอยู่ครับ ใครเป็นใครนะครับดูเอาเองครับ
ฝากติดตามให้ครบทุกช่องนะครับผม
ช่องนะครับ
เป็นกำลังใจครับ
เดิน
กำลังใจครับ
ตกลง ตัวเองตัวเอง
ด้วยนะครับอย่าลืมด้วยครับ
โอ้โหผมโม่ผมแจงเนี่ยว่ะ
โอ้ดูครับ
เมย์พญาพาไปกับไปเมย์
ลงตามยูทูบอยู่ครับ
ตามฝากไว้ทิ้งกันด้วย โอ้ยไม่ไปหาช้างเขาอีก
รถหมู่บ้านอยู่ไหม ครับเพราะว่า
สวัสดีครับผม
บ่ได้ไปขึ้นหอกระจายข่าวแต่ว่าสร้างอยู่นี่แล้วสร้างอยู่หอกระจายข่าวแล้วอยู่จุดสตาร์ทแล้วจุดปล่อยแล้ว แม่นครับ บ่นี่มาอยู่จุดสตาร์ทแล้วเตรียมรออยู่อย่างเดียวประสานเจ้าหน้าที่ทั้งหมด มาขึ้นรอเลยบัดนี้ก็ง่ายมากขึ้นรอไปยางเลยนะ ประมาณ ช่าง15เชือกคนก็ขึ้นได้30
เดินละ
ถ้าว่าจะให้นายขึ้นผู้เดียวก็คือ29ครับครับ
อ้าวเรื่อยๆเรา เก่งๆเนี่ยบริเวณพึ่งกระลักเอ๋
เท่านั้นคุณตำรวจที่มันเชื่อกัน
มาพี่เบิ้งมาคู่กันได้เบิ้งจะน้อยนี่คุณเงินนี่สีดอคุณเงินเนี่ยใส่ช่องเข้า มา
เอ๊ะเขาบ่ได้ไป
เออ
ฮะ
สีดอคุณเงินนะครับเนี่ย
สวัสดีครับ
ครับผม
คนรักครับ
ครับกับสีดอสีมงคลนอกครับ
ครับนี่
ได้ยืนคู่กัน มาออกงาน
ใหญ่ขึ้นมาสีงามสมบูรณ์บ่ดอกครับ
งามครับงามคือกันนี่แหละ
เอาสูงบน action มึงจะเห็นบ่
สูง action ไหนลูก
สูง
บนสูงกินอยู่ต้นตะกี้ มากันครับมากัน
แก้มแก้ม
ไอ้แค่ขึ้นรอครับ ไอ้แค่ไม่เห็นมึงเลยครับเอาไหมเอาไหมเอาไหม
สวยพี่สวยน้องครับสูงบน
ยกสูงขาสูง สูง
โอ้งามสุดยอด
งามไปว่าอย่างเสียงด้วยเสียง เสียงหน่อย
ไปว่าหยัง
เสียง เสียงนะ
เจ้าเวลา
เสียง
ว่าท่านเล่น ไปคู่เฟส
ไหนจะได้ง่ายกว่า
คู่เฟสมันบอก
ยังไปเลยไปเลยเลย ยังว่าสั่งเก่าคุยเลย ไอ้ตัวเล็กลุกขึ้นลุกขึ้นมาเลย
ไอ้ช่างก่อนชกนะ
ต้องไม่สิไปเที่ยวสิ อันไหนหลายหมด ไปอัดไป
น่าดุมครับ
ไปรอบนึงยูทูบไปไป
ได้นะครับ
เมื่อมีงานนะครับ นะครับในการที่งานทุกครั้งนะครับเราก็ ถ้าเป็นงานใหญ่ๆนะครับเราก็จะเอาช้างมา เพื่อที่จะ นี่นายอำเภออยู่ไหนครับฮะ เอานายมาแล้วเอ้าเข้ามาเลยเชือกแรกมาตามกันมาเลยมา มา ครับผม มุกเพื่อนนี่หัวหน้าด่วน ครับ เชิญเลยครับนาย
ขึ้นเลยอ่ะ
ครับผม มาก่อนขึ้นก่อนเลยครับท่าน
เชือกแรกนะครับเสริมสั้นนะครับ สวัสดีครับ
แต่ไม่มีร่มนะท่านไม่เป็นไรเนาะ
โอ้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  เชิญเลยครับ
ขี่ช้างกลางร่มมันเดินไม่ออกครับมันกลางร่มกลางลม ไปอย่างนี้แหละครับ
เดี๋ยว รอจะแป๊บนึง มาถ่ายรูปมาเดี๋ยวผม ไหน เดี๋ยวให้
หน้าเลยครับ
ถ่ายรูปให้หน่อยเด้อ
ถ่ายรูปให้หน่อยทำไมไม่เอาหน้างานเลย
สวัสดีครับผม
โจโจโจเป๋าโสขึ้น
ครับผม
ครับครับครับ
สองใช่ไหมครับ
สอง
อ้าวนายขยับ
สอง
เป็นแม่ย่านางหน่อยนะ
ขอเป็นแม่ย่านาง มีไหมครับแม่ย่านาง
เอามาเป็นแม่ย่านางหน่อยนะ
อ้าวนายอยากขึ้นกับแม่ย่านาง
สาวเกือฟ้า
นางคู่กับนาง
ใช้ร่มกลางสาวเกือฟ้า
สวัสดีครับ เจอเลยครับ ออมอยู่ด้วยนายออมเจกลอยในบี
ร่มขึ้นไปด้วย
กลอยนุกผมกี้
ร่มขึ้นไปกลางด้วยก็ได้ครับ
ฮะ
สู้สู้พันนี้สู้เลย
ได้ครับได้เลยครับ
เบื่อเลยสวัสดีครับ
เอาร่มมาให้
ท่าน ท่านจีกี้สร้างสิ
อย่าฝากอย่าฝาก
เชิญครับ
ท่านท้อง
ครั้งหนึ่งในชีวิตขึ้นเลยครับ
เข้าคุณครูเนาะ
เชิญเลยครับ
คู่ก็ได้ครับ
เลยครับ
ขอบคุณมาก ถ้ามั่วมีอะไรเซอร์ไพรส์อยู่
แสดงว่าท่านจอนี่ค่ะ
ฮะไปกันบอก
ก้าวขึ้นเลยครับ
ขอนั่งงานก็ได้ไหม
ได้
นั่งได้ครับให้เสียงก่อนครับ
ที่ลงก่อน
คณะส่วนขึ้น
เหยียบตรงไหนเอาเลยครับ
เหยียบหลังช้างเลยก็ได้ครับ
อย่าเหยียบแต่ควานก็พอ
อย่าเหยียบควานเขาบอกอย่าเหยียบควาน
ขึ้นเลยครับเหยียบก้าวเลยครับ เชิญครับผม นี่แหละ
เหยียบได้ไหม
ได้ครับอันนี้ช้างสีประหลาดนะครับหนึ่งเดียวในจังหวัดสุรินทร์ครับ ดูครับช้างสีประหลาดครับ สีจะไม่เหมือนช้างทั่วไปนะครับ
ดุก
อันนี้ช้างสมาธิ ช้างอะไรนะช้างชื่อมัน
ลายทองครับลายทองเงินครับ ลายแก้วครับ
ขยับมาขยับมาขยับไป
ไม่ต้องเกรงนะครับ สบายสบายนะครับไม่ต้องเกรงครับ
พัฒนาการมา
เชิญครับ
ทำเอวให้อ่อนทำเอวให้อ่อนไว้
พัฒนาการเอวดีอยู่
ไอ้หมดเลยหมดจานหลายตัว10 กว่าเชือก
ลอยมังไทยให้นึกว่าไทยวิดีโอเลย
ขึ้นหมดเลย สร้างให้ว่า น้ำปลาเต้า
ประกัน ดูด้วย
เหลือเยอะเลยนี่
ได้บ่เชิญครับ เชิญครับท่านเชิญครับ
คนเดียวก็ได้ โอ้ท่าน
เชิญครับเชิญครับ
มาเลย
หลายตัวเหลือหลายตัวนู่น
หลายตัวหลายตัว
15 เชือกครับ
มา
ขึ้นได้30 ท่านนะครับ
ที่ละสองเหลือหลายคน ไหนล่ะ
มา
เดินเลยครับทยอยมาเลยครับ
มา
แล้วข่อยขึ้นแล้วผู้ใดที่ได้รูปไปข่อยแล้วมาเนี่ย ผู้ใหญ่เหมา
ไปอยู่ข้างหลังทางเหรอครับไปดิ
เชิญเลยครับ
เดี๋ยวปีหน้าข่อย
เหลือหลายตัวแล้วมันก็ขึ้นไป
เอาไปให้ไหนเนาะครับผม
งานเกษียณตัว
มาเลยครับทยอยมาเลยครับ
หมดหรือยัง
คนละตัวคนละตัวก็ได้
ยังเหลือเยอะไหมครับ
เดียวก็ได้เดียวก็ได้คนเดียว
ก็ได้ครับ
เราขึ้น เดียวเลย
เดียวเลยครับเดียวเลย
ไปเลยครับขึ้นรอได้ครับผม
เอากำนัน
อาวุโส
เชิญครับเชิญครับ
อาวุโสขึ้นผู้เดียวเลยครับ
มาเลยครับมาเลยครับ
เอาขึ้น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 ท่านขึ้น
มาเลยครับ
มาไหนไหนไหนใคร
มายกมา
ลุกมาลุกขึ้น